พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง
หัวค้อน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ขอถือโอกาสนี้ที่จะกล่าวขอบคุณสำหรับพี่น้องคุณผู้ฟังนะครับที่ได้ติดตามรับฟังรายการนี้แล้วก็รับรู้ว่าทางพันธกิจของเรานั้นได้มีการดูแลเด็กๆในโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์ หกสิบเจ็ดสิบ ชีวิตนะครับท่านได้ให้ความห่วงใยได้มีส่วนในการถวายปัจจัยส่วนทรัพย์เข้ามาเพื่อสนับสนุนพันธกิจนะครับและบางท่านก็ได้ติดต่อในการอยากจะช่วยสนับสนุนส่งเวชภัณฑ์ต่างๆมาให้กับเรานะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็กำลังขาดแคลนในเรื่องของยาพาราเซตามอลนะครับและก็ยาสมานแผลอะไรต่างๆที่จะช่วยดูแลปฐมพยาบาลในเบื้องต้นให้กับเด็กๆที่อยู่ในโครงการของเรานะครับซึ่งทางพันธกิจของเราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับทุกๆท่านที่ห่วงใยถามไถ่มาว่าอยากจะให้สนับสนุนเรื่องใดนะครับก็ขอให้เป็นไปตามการตัดสินใจของท่านท่านอยากจะช่วยสนับสนุนด้านใดเห็นว่าเหมาะสมที่สะดวกสำหรับท่านก็ขอท่านตัดสินใจที่จะสนับสนุนพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์เข้ามาตามแต่ที่ท่านเห็นสมควรที่เหมาะสมสำหรับท่านนะครับที่อยู่ในการจัดส่งข้าวของเครื่องใช้ก็อยู่ที่หน้าจอของรายการนี้แล้วนะครับมีที่อยู่มีชื่อที่อยู่ที่จะให้ท่านจัดส่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นการล่วงหน้ามาณที่นี้นะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เรากำลังศึกษาร่วมกันในช่วงนี้นะครับเป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์ในช่วงที่ดาวิดกำลังขึ้นครองราชย์ใหม่ๆนะครับหลังจากการเสียชีวิตการสิ้นพระชนของซาอูลและก็โยนาธานและก็อับเนอร์นะครับแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่ของอิชโบเชทฝ่ายของซาอูลนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเรื่องราวต่างๆเมื่อเราอ่านไปแล้วอาจจะมีหลายเรื่องหลายมุมที่เราเข้าใจยากหรืออาจจะไม่ไม่เข้าใจนะครับบางทีอาจจะยอมรับไม่ได้หรือไม่เห็นด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่านั่นเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในการให้บทเรียนต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตในพงศาวดารของคนอิสราเอลและกษัตริย์แต่ละองค์ผู้นำแต่ละคนแต่ละท่านนั้นเพื่อที่จะเป็นบทสะท้อนสำหรับชีวิตของเราทั้งหลายผู้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้านั้นแม้จะมีหลายเรื่องหลายเหตุการณ์ที่เราอาจจะมีความรู้สึกไม่เห็นด้วยไม่ชื่นชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราแต่ว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องยอมรับสิ่งเหล่านั้นยอมรับพระประสงค์น้ำพระทัยของพระเจ้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำที่เราได้เห็นแบบอย่างในที่นี้ก็คือท่านดาวิดนะครับการตัดสินใจในบางเรื่องบางราวเรามองดูแล้วก็แปลกดีนะครับแต่ว่านั่นเป็นการกระทำเพราะว่าดาวิดนั้นจงรักภักดีต่อผู้ที่ได้รับการเจิมจากองค์พระผู้เป็นเจ้าแม้คนนั้นจะเคยเป็นศัตรูที่ฉกาจที่คอยจองล้างจองผลาญที่คอยตามสังหารตามล่าตัวของดาวิดเองมาก่อนแต่เมื่อถึงวาระที่กษัตริย์ซาอูลที่ว่านี้นะครับที่ว่าเคยเป็นศัตรูนั้นสิ้นพระชน ดาวิดกลับมีการไว้อาลัยอย่างยิ่งใหญ่ รวมทั้งเชื้อสายพงพันธุ์ของซาอูลที่เสียชีวิตด้วยนะครับซึ่งการกระทำการตอบสนองของดาวิดแบบนี้นะครับก็เป็นที่เข้าใจได้นะครับว่าดาวิดมีหัวใจขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ในชีวิตของท่านตลอดเวลาไม่เคยคิดเครียดแค้นต่อศัตรูต่อผู้ที่จ้องที่จะเอาชีวิตของตนนะครับเมื่อถึงเวลาท่านตอบสนองตอบแทนด้วยการให้เกียรติต่อผู้นั้นอย่างสมเกียรติเพราะว่าเป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้าแสดงความสัตย์ซื่อความจริงใจในการให้เกียรติกับคนคนนั้นอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะครับซึ่งวิสัยแบบนี้เราจะพบในจะหาให้เจอในชีวิตคริสเตียนของคริสเตียนในยุคปัจจุบันนี้ได้ยากมากจริงๆไม่ว่าจะเป็นผู้นำระดับไหนก็ตามนะครับมีแต่คอยจ้องจะทำลายคอยจ้องจะทับถมเมื่อเราเกิดผิดพลาดขึ้นมาอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ต่างกันที่จะเป็นบทเรียนสำหรับชีวิตของเราเมื่อเราศึกษาเหตุการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตของดาวิดและพงศ์พันธุ์ของซาอูลเทียบกับชีวิตของเราในยุคนี้กับผู้นำกับคริสตจักรในยุคนี้เราก็ได้รับบทเรียนมากมายว่าเราจะเลียนแบบและเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ คุณผู้ฟังครับและในพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยนะครับ อยู่ในพระธรรมสองซามูเอลบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบสองนะครับ พระธรรมสองซามูเอลบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบสองมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ อิชโบเชทถูกลอบปลงพระชน เมื่ออิชโบเชทโอรสของซาอูลทรงทราบข่าวว่าอับเนอร์สิ้นชีวิตที่เฮโบรนแล้ว พระหัตถ์ของพระองค์ก็อ่อนลงและอิสราเอลทั้งปวงก็ท้อใจ ฝ่ายโอรสของซาอูลมีชายสองคนเป็นหัวหน้ากองปล้นคนหนึ่งชื่ออาบานา อีกคนหนึ่งชื่อเรคาบ ทั้งสองเป็นบุตรของริมโมนจากเผ่าเบนยามินชาวเมืองเบเอโรธเพราะว่าเบเอโรธถูกนับเข้าเป็นของเบนยามินด้วย ชาวเบเอโรธหนีไปยังเมืองกิตทาอิมและเป็นคนต่างด้าวอยู่ที่นั่นจนทุกวันนี้ โยนาธานโอรสของซาอูลมีบุตรชายคนหนึ่งเป็นง่อย เมื่อมีข่าวเรื่องซาอูลกับโยนาธานมาจากยิสราเอลนั้น เด็กคนนี้มีอายุห้าขวบ และพี่เลี้ยงก็อุ้มลุกขึ้นหนีเมื่อเธอรีบหนีไป เด็กนั้นก็ตกลงมาและเป็นง่อย ท่านชื่อเมฟีโบเชต ฝ่ายบุตรทั้งสองของริมโมนชาวเบเอโรธที่ชื่อเรคาบและบาอานานั้นออกเดินทางพอแดดจัดก็มาถึงตำหนักของอิชโบเชตขณะเมื่อพระองค์กำลังบรรทมตอนเที่ยง และเขาทั้งสองเข้าไปกลางตำหนักทำเหมือนจะขนข้าวสาลีและเขาทั้งสองก็แทงพระองค์ที่ท้องเรคาบและบาอานาพี่ชายของเขาก็หนีไป เมื่อเขาทั้งสองเข้าไปในตำหนักนั้นพระองค์บรรทมหลับอยู่บนพระแท่น เขาทั้งสองก็แทงและฆ่าและตัดพระเศียรของพระองค์ นำเอาพระเศียรนั้นเดินทางไปทางอาราบาตลอดคืน เขาทั้งสองนำพระเศียรของอิชโบเชตไปถวายดาวิดที่เมืองเฮโบรน กราบทูลพระราชาว่า นี่คือศีรษะของอิชโบเชตโอรสของซาอูลศัตรูของฝ่าพระบาทผู้ต้องการชีวิตของฝ่าพระบาท พระยาเวทรงแก้แค้นแทนพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทในวันนี้เหนือซาอูลและพงศ์พันธุ์ของซาอูล แต่ดาวิดตรัสตอบเรคาบและบาอานาพี่ชายของเขาบุตรของริมโมนชาวเบเอโรธว่า พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด คือพระองค์ผู้ทรงไถ่ชีวิตของเราจากบรรดาความทุกข์ยาก เมื่อมีผู้บอกเราว่าดูเถิดซาอูลสิ้นพระชนแล้วและคิดว่าเป็นข่าวดีมาเราก็จับคนนั้นฆ่าเสียที่สิกลากเป็นรางวัลที่เราให้แก่เขาสำหรับข่าวนั้น ยิ่งกว่านั้นเท่าใดเมื่อคนชั่วฆ่าคนชอบธรรมที่ในบ้านและบนที่นอนของคนชอบธรรมนั้นบัดนี้เราจะไม่เรียกเอาโลหิตของเขาจากมือของพวกเจ้าและขจัดพวกเจ้าเสียจากแผ่นดินหรือ และดาวิดก็ทรงบัญชาพวกคนหนุ่มของพระองค์และพวกเขาก็ฆ่าเขาทั้งสองตัดมือตัดเท้าออกแขวนศพนั้นไว้ที่ข้างสระเมืองเฮโบรน แต่เขานำพระเศียรของอิชโบเชทไปฝังไว้ณที่ฝังศพของอับเนอร์ในเมืองเฮโบรน จบพระธรรมสองซามูเอลบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบสอง คุณผู้ฟังครับจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับ เราเห็นว่าความตายของอับเนอร์นั้นมิได้ทำให้อิชโบเชทสามารถขึ้นมีอำนาจเหนืออิสราเอลแต่ประการใดนะครับแต่ตรงกันข้าม กลับมีแต่ทำให้ท่านอ่อนแอลงและประชาชนก็พากันหวาดหวั่นไปทั่วหน้า บาอานาและเรคาบชาวเบนยามินเองนั้น ก็มาลอบปลงพระชนของอิชโบเชทเสียที่บ้านของท่านในมหานาอิม โดยแทงเข้าที่ท้องและตัดศีรษะของท่านออกเดินทางนำมามอบให้กับดาวิดที่เมืองเฮโบรน ในการลำดับเรื่องการลอบสังหารอิชโบเชทนี้ มีการกล่าวถึงบุตรของโยนาธานชื่อเมฟีโบเชทอีกชื่อหนึ่งซึ่งเป็นชื่อดั้งเดิมคือเมริบบาอัน การเปลี่ยนชื่อก็เป็นทำนองเดียวกันกับเอชบาอันของอิชโบเชทแต่ความหมายของชื่อนี้เปลี่ยนจากความพึงพอใจของพระบาอันมาเป็นจากปากแห่งความน่าอับอาย ความพิการของท่านเกิดจากการที่พี่เลี้ยงแบกวิ่งหนีไปขณะที่โยนาธานเสียชีวิตซึ่งท่านมีอายุเพียงห้าขวบเท่านั้น ชื่อของเมฟีโบเชทปรากฏอีกครั้งหนึ่งในตอนหลังเมื่อมีความจำเป็นพิเศษที่ต้องป้องกันท่านเอาไว้ การกล่าวถึงท่านในที่นี้เป็นเพียงการนำเรื่องให้ผู้อ่านรู้จักท่านเท่านั้นนะครับ การตอบสนองต่อการมาประจบสอพลอของคนทั้งสองที่นำศีรษะของอิชโบเชตมานี้เป็นไปในทำนองเดียวกับคนที่นำข่าวการสิ้นพระชนของซาอูลมาให้ดาวิดนะครับ ดาวิดสั่งให้นำทั้งสองคนไปประหารชีวิตโดยตัดเอามือและเท้าออกส่วนศพนั้นให้แขวนประจานไว้ที่สระน้ำของเฮโบรนซึ่งเป็นที่สาธารณะ ดาวิดถือว่าการกระทำของทั้งสองคนนั้นพวกเขาทำอย่างไม่ยุติธรรมต่อคนที่ไร้หนทางต่อสู้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการที่ดาวิดตอบโต้อย่างรุนแรงต่อคนที่กระทำต่อครอบครัวของซาอูลนี้แสดงให้เห็นถึงความรักและความจริงใจที่ท่านมีต่อครอบครัวของซาอูลทั้งๆที่ซาอูลประสงค์ร้ายต่อตนมาตั้งแต่ต้น คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่อธิบายเพิ่มเติมสรุปในพระธรรมสองซามูเอลบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบสองมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความดังต่อไปนี้ครับ สำหรับอิชโบเชตนั้น การตายของอับเนอร์น่าจะเป็นเครื่องชี้ว่าพันธสัญญาสันติภาพสิ้นสุดลงแล้ว และต่อมาเขาก็ไม่มีความกล้าหาญหลงเหลืออยู่เลย ผู้นำที่ไม่มีความกล้าหาญก็เป็นเหมือนสว่านที่ไม่มีดอกหรือโทรศัพท์มือถือที่แบตเตอรี่หมด ในภาวะสูญญากาศแห่งอำนาจนี้ก็มีแม่ทัพสองนายก้าวเข้ามาคือบาอานาและเรคาบ เขาทั้งสองเป็นมือปฏิบัติการแต่เป็นคนที่ไร้คุณธรรม เขาอาจจะคิดว่าเขาสามารถเข้ากลุ่มอำนาจและรวมอิสราเอลให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับยูดาห์ได้ และจะได้รับพระราชทานรางวัล แต่ว่าดาวิดเคยเจอเรื่องแบบนี้มาแล้วและทรงจัดการเรื่องนี้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด คุณผู้ฟังครับผู้เขียนบทใคร่ครวญในตอนนี้ได้กล่าวเอาไว้ว่า ผมนึกถึงประโยคนี้ว่า หากคุณมีเครื่องมือเพียงหนึ่งเดียวคือค้อนคุณก็ถูกท้าทายให้หวดมันโดยปฏิบัติราวกับว่าทุกสิ่งเป็นตะปูนี่เป็นคำกล่าวของอัลเบิร์ตมัสโล การทดลองใจให้ลงมือแก้แค้นให้ใช้อำนาจหรือใช้ความรุนแรงเพื่อสนับสนุนเจตนารมณ์ของเราเป็นเครื่องมือหรือเป็นอาวุธที่ใช้กันทั่วโลกตั้งแต่บนท้องถนนในห้องประชุมของบริษัท ในหมู่บ้านห่างไกลไปจนถึงการปรับเปลี่ยนตำแหน่งในคณะรัฐมนตรี สัญชาตญาณเหล่านี้เป็นบาปที่อยู่ในเราในมนุษย์ทุกคนนะครับ พระเยซูได้ทรงสำแดงให้เราเห็นวิธีที่ดีกว่านี้ สำหรับผู้ที่ต้องการเป็นเจ้าเป็นนายเหนือคนอื่นนั้นพระองค์ทรงบอกให้เขาถ่อมตนและรับใช้ผู้อื่นดูนะครับ สำหรับผู้ที่แสวงหาอำนาจพระองค์ตรัสว่า นั่นไม่ใช่วิธีการทำงานของอาณาจักรของเรา แต่การทำงานของเรานั้นมีความหมายว่าจงแบกกางเขนของตนเองขึ้นแล้วตามเรามา คุณผู้ฟังครับเพื่อเป็นการสรุปบทเรียนในวันนี้นะครับมีคำถามสำหรับตัวเราเองว่าที่ผ่านมานั้นเราใช้เครื่องมืออะไรในการดำเนินชีวิตของเราในการติดตามพระเยซูบ้าง และมีเครื่องมือชิ้นไหนที่คุณคิดว่าพระเยซูอยากจะให้คุณหยิบมันขึ้นมาใช้ในชีวิตผู้ที่ติดตามพระเยซู คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้นะครับผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
วันใดลูกท้อขอพรพระเยซูเจ้า ยามลูกปวดร้าวพระเจ้าทรงรักเมตตา ขจัดความทุกข์ความสุขหลั่งไหล เข้ามาวอนขอ ปกปักรักษา นำพาชีวิตทุกวันลูกอธิษฐานยอมรับพระนามของพระองค์ท่าน ประตูสวรรค์พลันเปิดบนพื้นแผ่นดิน ดุจดังหยาดฝนพลังพรมพื้นธรณิน ชำระล้างใจจนสิ้นบาปชั่วมนทินคราบความโสมม อาเมนเชื่อในศรัทธา อา เมนเชื่อในสัจจา อาเมนมั่นในศรัทธา อาเมนมั่นในสัจจา มาร่วมสรรเสริญพระนามพระเยซูเจ้า จรัสพริ้งพราวดังดาวส่องฟ้า เมืองมอนลูกอธิษฐาน ขอทรงอำนวยพระพรแผ่ไปทั่วที่สาดรก่อนเอ่ยวาจาว่า อาเมน วันใดลูกท้อขอพรพระเยซูเจ้า ยามลูกปวดร้าวพระเจ้าทรงรักเมตตา ขจัดความทุกข์ความสุขหลั่งไหล เข้ามาวอนขอปกปักรักษา นำพาชีวิตทุกวันลูกอธิษฐานยอมรับพระนามของพระองค์ท่าน ประตูสวรรค์พลันเปิดบนพื้นแผ่นดิน ดุจดังหยาดฝน พรังพรมพื้นธรณิน ชำระล้างใจจนสิ้น บาปชั่วมนทินคราบความโสมม อาเมนเชื่อในศรัทธา อาเมน เชื่อใน สัจจา อาเมนมั่นใน ศรัทธา อาเมนมั่นในสัจจา มาร่วมสรรเสริญพระนามพระเยซูเจ้า จรัสพริ้งพรา ดังดาวส่องฟ้า เมืองมอนลูกอธิษฐาน ขอทรงอำนวยพระพรแผ่ไปทั่วที่สาดรก่อนเอ่ยวาจาว่า อาเมน